สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF124 EP นี้เป็น EP 9 จะเป็นระบายชายเสื้อนะคะ คลิปที่ 4 เราจะถักแถวที่ 14 ถึงแถวที่ 19 ค่ะ ตอนนี้เราถักถึงแถวที่ 13 นะคะ จบงานแถวที่ 13 แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง แล้วผ่านออกมา เราจะเลื่อนห่วงค่ะ เพื่อให้งานมาถักตรงใบไม้ แทงลงไปตรงช่องโซ่ ดึง C นะคะ แทงดึง ผ่าน ตรงนี้จะต้องตึงนะคะ ไม่งั้นเราดึงออกมาไม่ได้ ดึง ผ่านออกมา ดึง C ค่ะ เราจะเริ่มถักตรงนี้ แถวที่ 14 เราจะถักด้วยลาย double crochet นะคะ โซ่3แทน double crochet หลักที่ 1 แล้วมันจะถักลงไปตรงนี้ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ โซ่นับเป็นตัวที่ 1 นะ 2 แล้วนะคะ ต่อไปตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 พอได้ครบ 4 ตัวเสร็จแล้วโซ่ 1 ตรงใบไม้ถัก double crochet 4 ตัว 1 2 ตัวที่ 3 และตัวที่ 4 โซ่ 2 เราจะเริ่มถักฐานนะคะ ของลายสับปะรดขึ้นตรงนี้ ตรงกลางใบ double crochet ตัวเดียว โซ่ 2 แล้วฝั่งทางนี้ ถักเหมือนใบไม้ฝั่งทางขวา ขวากับซ้ายถักเหมือนกันนะคะ แถวนี้เราจะใช้ double crochet 4 ตัว ไม่มีการเพิ่มนะ ถักด้วยหลักเดิม ผังลายตามไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ หรือจะดูตรงนี้จะแปะไว้ให้ ลายที่ถักอยู่ตรงนี้เป็นลาย double crochet นะคะ หรือ F หรือพอ1คอ แล้วแต่เราจะเรียก พอมาถึงตรงที่เป็นลายสับปะรดเดิม ตอนนี้เราไม่มีลายสับปะรดแล้วนะคะ มันจะถูกคั่นด้วยโซ่ ใช้โซ่4ค่ะ แล้วก็ข้ามมาเลย 1ชุดลายก็จะจบแบบนี้ เดี๋ยวลายมันจะมาจบจุดนี้นะ มันจะจบโดยการที่ถักโซ่4นะคะ แล้วเชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ ดึงผ่าน แถวที่ 15 ขึ้นด้วยโซ่3แทน double crochet แล้วถัก double crochet เรียงไปเลยค่ะ ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5จะลงไปตรงช่อง แล้วก็ถักด้านบนของ double crochet 1 2 3แล้วก็4ตรงนี้มันจะใช้โซ่2นะคะพอโซ่2เสร็จแล้วตรงกลาง double crochet มันจะแตกออกมาเป็นตัว V ค่ะ double crochet โซ่3เพื่อเตรียมที่จะถักลายสับปะรดชุดต่อไป double crochet ลงไป ออกมาเป็นตัว V แบบนี้นะ แล้วก็เป็นโซ่2พอโซ่2เสร็จแล้วเราก็ถักใบ ใบมันจะมี2ข้างนะคะข้างขวากับข้างซ้าย ถักตามฐานเดิมของมันเลย double crochet ค่ะ ตัวที่5มันจะลงตรงช่องตรงกลาง อันนี้4ตัวเรียงกันต่อไปตัวที่5ถักดันหัวเข็มยาวๆคลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะตรงไหนไวไปกดหยุดนะคะดูไม่ทันกดย้อนดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักค่ะ โซ่ที่ใช้ขั้นลายจะใช้โซ่2พอโซ่2เสร็จแล้วมันก็ไปชุดต่อไป ชุดต่อไปก็จะเริ่มจากการถักใบ ตัวสุดท้ายของแถวที่15นะคะจะเป็นโซ่2เราก็แทงลงไปตรงโซ่3ที่เราเริ่ม แถวที่16ค่ะมันจะรวบ2หลักเข้าด้วยกัน โซ่3ถัก double crochet จุดนี้จะเหมือนเดิม มันจะรวบ2หลักขวากับ2หลักซ้ายนะคะ ตรงที่ไม่รวบเราก็ถัก double crochet ปกติ ถักลงไปตามลายเดิม จำนวนจะลดนะคะ รวบ2หลักตรงนี้เข้าด้วยกันโดยการถัก double crochet วิธีลดนะ รวบ2แล้วค้างไว้พันหัวเข็ม ขึ้นมามี4รวบ2แล้วรวบพร้อมกัน2ตัวนี้รวบ2ตัวนี้รวบ ทีนี้มาดูหลักตรงกลาง เป็นโซ่3พอเราถักโซ่3เสร็จแล้วนะคะลายที่ถักตรงนี้ มันคือลายด้านล่างตัวนี้ค่ะฐาน7ความหมายสับปะรดฐาน7ก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้เราจะถัก double crochet ลงไปทั้งหมด7ตัว วิธีถัก double crochet ให้เท่ากันนะ ไหมมันจะหายเข้ามาตรงระหว่างเส้นไหมกับนิ้วกลาง และดันหัวเข็มยาวๆ ตัวที่5ตัวที่6 2 4 6ตัวที่7นะคะ พอครบ7เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นโซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วใบสองข้างจะถักเหมือนกัน เราก็จะรวบจุดนี้ก่อน รวบแล้วค้างไว้2พันหัวเข็มลงไป ขึ้นมารวบ แล้วรวบพร้อมกัน ใบสองข้างของลายสับปะรดมันจะถักเหมือนกันค่ะ รวบ2หลักตัวนี้ ตรงที่ไม่ถูกรวบเราก็ถัก1 2 3 4แล้วก็5แล้วก็รวบ2ตัวนี้ตรงกลางตรงนี้จะเหลือ5ตัว โซ่ที่ใช้ขั้นระหว่างลายตรงนี้เป็นโซ่2ตอนที่เราจบเราก็ถักโซ่2เหมือนกันนะคะ ตอนที่แทงอย่าแทงลงโซ่3นะให้แทงลงไปตรงจุดรวบ เพราะว่า2หลักนี้มันรวบเข้าด้วยกันแถวต่อไปนะคะ ถ้าเราจะรวบเข้าด้วยกันเราขึ้นเป็นโซ่2แล้วขาตรงนี้จะไม่กางค่ะโซ่2เสร็จแล้วนะ ข้ามหลักมาเพราะว่าคู่นี้มันรวบไปแล้ว ถัก double crochet แล้วรวบ ตรงกลางจะเหลือ3หลัก2นะคะแล้วก็3แล้วเราก็จะรวบคู่ทางซ้ายเข้าด้วยกัน double crochet ค่ะ2หลัก รวบเข้าด้วยกัน นี้ แล้วเราก็มาดูลายตรงกลางนะคะตรงนี้มันจะขยายออกมา โซ่ใช้โซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วฝั่งนี้ลดนะคะแต่ตรงนี้ต้องเพิ่มวิธีเพิ่ม หลักที่1ค่ะถักลงไป2ตัว หลักอื่นถักตัวเดียว มันจะขยายจาก7นะคะเป็น9นี่ค่ะ ขวาสุดกับซ้ายสุดถัก2หลัก แล้วโซ่ที่ขั้นตรงนี้เป็นโซ่3พอเราถักโซ่3เสร็จแล้วตัวแรกตรงนี้ถัก double crochet ขึ้นมารวบแล้วค้างไว้พันหัวเข็มลงไปอีกหลักหนึ่ง รวบ2แล้วรวบพร้อมกัน แล้วที่เหลือใบตรงนี้จะเหมือนกันโซ่ที่ใช้ขั้นตรงนี้จะเป็นโซ่2เหมือนเดิม จบงานตรงนี้โดยการถักโซ่2นะคะแล้วก็แทงลงไปตรงที่เป็นจุดรวบ แทงดึงแล้วก็ผ่าน แถวที่18เราจะรวบหลักทั้งหมดตรงนี้เข้าด้วยกัน ถักโซ่3แทนหลักที่1 double crochet นะคะ ขึ้นมาแล้วรวบ2แล้วค้างไว้ หลักที่3นิ้วกลางข้างขวาค่ะ กดไว้ ตัวที่4ตัวที่5รวบทั้งหมด5ตัวเข้าด้วยกัน พอรวบ5ตัวเข้าด้วยกันเสร็จแล้วโซ่จะเป็นโซ่2ฐานตัวนี้จะถูกขยาย ลายที่ใช้ถักจะเป็น double crochet โซ่1 double crochet โซ่1แถวนี้เป็นแถวรองสุดท้ายของระบายริมค่ะ โซ่1 double crochet เราจะได้จำนวนหลักออกมาทั้งหมด9หลัก หลักที่5หลักที่6 2 4 6 8นะคะ หลักที่9พอได้ครบหลักที่9เสร็จแล้วโซ่2รวบ5หลักตรงนี้เข้าด้วยกัน เวลารวบนะคะ double crochet รวบ2ค้างไว้ นิ้วกลางกด หลักที่2ขึ้นมามี4รวบ2ถัก double crochet นะคะ รวบแล้วค้างไว้ ขึ้นมารวบค้างไว้ หลักที่5ขึ้นมารวบแล้วก็ค้างไว้ค่ะ จุดตรงกลาง จะเป็นโซ่5แล้วเราก็มารวบกลีบนี้ต่อ โซ่ที่คั่นตรงนี้เป็นโซ่5ชุดสุดท้ายของแถวที่18นะคะ มันจะจบ ตรงนี้มันจะเป็นโซ่5นะ ถ้าจบโซ่5เราถักโซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงไปตรงที่เป็นจุดรวบ ถัก double crochet ออกมาค่ะ เพื่อให้แถวสุดท้ายมันขึ้นตรงกลางตรงนี้พอดี แถวสุดท้ายเอาหัวเข็มย้อนเข้ามา ถัก single crochet หรือ X หรือคอทอ โซ่ใช้โซ่4ด้านบนทั้งหมดตรงนี้นะคะ เราจะจบโดยการถัก double crochet ค่ะ เริ่มตั้งแต่หลักที่1หลักที่2ลงในช่องโซ่ หลักที่3ลงตรงตัว ลายมันจะจบเป็นลายเรียบแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครต้องการที่จะถักต่อคุณก็ดูผังลายแล้วถักต่อได้เลย ลายนี้จะจบแบบนี้ค่ะ ถัก double crochet เรียงลงไป ปกติถ้าเราถักลายสับปะรดนะ ตรงนี้มันต้องเป็นลายโซ่สามแล้วก็ซิงเกิลค่ะ จบตามผังลายเลยนะ double crochet ในช่องโซ่หนึ่งตัว ด้านบนของหลักหนึ่งตัว ถักดันหัวเข็มยาวๆ double crochet แล้วตรงระหว่างนี้ เราใช้โซ่สี่ถัก X หรือซิงเกิลลงไปในช่องโซ่ เริ่มด้วยโซ่สี่แล้วเราก็ถัก double crochet ชุดต่อไป pattern ของแถวสุดท้ายหน้าตาจะเป็นแบบนี้ งานจะถักวนกลับมาเพื่อมาจบจุดนี้ค่ะ แถวสุดท้ายนะคะ ของระบายริมจะจบแบบนี้ ถักโซ่สี่นะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง ผ่าน แล้วเราก็ตัดไหม พอตัดไหมเสร็จแล้วก็ใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ ซ่อนเก็บเศษ ถ้าเราต้องการให้ยาวกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มลายได้ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามผังลายจะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ EP ต่อไปนะคะ จะเป็น EP 10 เราจะมาถักแขนเสื้อค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ